ตอนนี้เฮาปลูกพริกพันธุ์ใดครับผม
พริกตุ้มจ้า พริกขาว พริกตุ้ม เขาเอิ้นพริกกะเหรี่ยง พริกตุ้ม
พริกตุ้ม เป็นจั่งใดมาจั่งใดครับ คือได้มาปลูกพริกนี่ครับ
ตะกี้ก็ไปรับจ้างเพิ่น
ครับ
ทีแรกไปรับจ้างเขาเจ้า เขาเจ้าคือเฮ็ดได้เนาะ ไปแล้วลองปลูก ปีแรกกะผิดๆ ถูกๆ กะได้แหน่บ่ได้แหน่กะเอา ปีที่สองดีขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งจ้ะ
ครับ
ปีที่สอง ปีที่สามดีขึ้นมาเรื่อยๆ จากโพนน้อยๆ ก็เลยขยับมาเป็นโพนใหญ่จ้ะ
ครับ
โพนใหญ่ เอาเฮ็ดได้คือเพิ่นอยู่นี่ ตะกี้ไปรับจ้างเขาเจ้า ตะกี้เขาเจ้าจ้างโลละ 7 บาทเลยจ้ะ
จ้างเก็บอะ
จ้ะ จาก 7 บาทขึ้นมา 10 ค่าจ้าง ก็เลยมาลองปลูกเองเบิ่ง
ครับ บักพริกอันนี้นี่ มันเป็นรสชาติจั่งใดครับ
มันหอม เผ็ดหอม พริกตุ้มนี่มันเผ็ด มันสิมีหอม เขาเจ้าจะเอาไปปั่นเฮ็ดพวกน้ำจิ้ม
เฮาปลูกบักพริกนี่ในพื้นที่จักไร่ครับผม
ประมาณสิเป็น 2 ไร่ล่ะจ้ะ
โอ้
รวมๆ หมดก็สิมาประมาณ 2 ไร่นี่ล่ะ
ปลูกตั้งแต่เฮาเพาะเมล็ดจนว่าสิได้เก็บนี่ ใช้เวลาโดนบ่ครับ
ตั้งแต่ต้นกล้าก็ประมาณ 2 เดือน
2 เดือน
ถ้าต้นกล้าเด้นี่จ้ะ กล้าพอสิเอามาลงในนี่ ในแปลงไว้ เฮาเตรียมแปลง เฮาไถแปลงเรียบร้อยแล้ว ตากหน้าดินไว้เรียบร้อย แล้วก็เฮาพอลง 2 เดือนแล้วเฮาก็เอามาลงจ้ะ ชื่อว่าสิได้เก็บก็ประมาณอีก 3 เดือน
3 เดือนเฮาจั่งมันมีผลผลิตบักพริกขึ้นมา
จ้ะ อีกจัก 3 เดือน แต่นี่กล้าต้นกล้ามัน 2 เดือนไปแล้ว
ก็เป็นห้า
จ้ะ
เฮาปลูกครั้งหนึ่งนี่เก็บได้โดนบ่ครับ
มันก็แล้วแต่เฮาดูแลเด้อจ้ะ เฮาดูแล เอาหญ้าออก เอาบ่ให้มีหญ้ามีหยัง แล้วก็เฮาคอยหยอดปุ๋ยไปเรื่อยๆ หยอดปุ๋ย หยอดปุ๋ยเรื่อย แต่ว่าอย่าใส่หลาย
ครับ
ใส่หลายบ่ได้ ใส่หลายบ่ได้ หน้าฝนนี่แฮงอันตรายเลย
ปุ๋ยเนี่ย
จ้ะ อันตรายเลยหน้าฝนนี่ สิให้อาหารลาวบ่ได้เลย พวกปุ๋ย พวกฝุ่น พวกหยัง เฮาจะเอามาใกล้เลย เพราะว่าฝนตกมาค่ะ ลาวได้กินอาหารหลาย กินอาหารโพด แล้วก็ใบลาวก็สิหยิกเหลือง
มันก็เลยสิเป็นนั่นให้บ่สมบูรณ์ ข้อดีของการปลูกบักพริกนี่เป็นจั่งใดครับคุณพี่
ก็ดีอยู่ เพราะว่ามันระยะมันสิโดน โดนกว่ามะเขือ โดนกว่าพืชทุกๆ อย่าง บักพริกนี่
ครับ
ถ้าเฮาดูแลมันได้ คอยให้ดูแล อันพืชนี่มันต้องการอาหารและน้ำ เฮาอย่าขาดอาหารและน้ำนี่สำคัญที่สุด เพราะว่า
ครับ
คันขาดสองอย่างนี่คือ
ก็บ่ออกหน่วย
บ่ออกหน่วยเลย เฮาก็ไปสังเกตมันว่า เออ มันใกล้สิหมดฝุ่นหมดปุ๋ยไปหนอ เหลือเหลืองไปหนอ ค่อยหยอดไป เฮาก็อย่าไปใส่หลาย ใส่หลายบ่ได้
ครับ
เฮาค่อยใส่นิดเดียวนิดเดียว แต่ว่าเฮาใส่ดูๆ เอา
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
ค่ะ แม่บังออน วรรณสูตรจ้า สวนพริกริมห้วยจ้า อยู่บ้านหนองบัวน้อย
ตำบลอิหยังครับ
ตำบลขวาวทุ่ง อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ ปลูกมาโดนแล้วบ่ครับพริกเนี่ย
ก็ปลูกมาประมาณ 7 ปีแล้วจ้ะ มาปลูกอยู่ 7 ปีแล้วจ้ะ
เฮาได้เบี้ยมาไส
เบี้ยเฮากล้าเองจ้ะ เฮาเก็บพันธุ์นั้นไว้
อ๋อ มันสามารถเอาในแดงๆ ไปขยายพันธุ์ต่อได้
จ้ะ ได้จ้ะ เฮาเอาหน่วยแดงๆ สุกๆ มันเฮาไปไว้แล้วก็เฮามากรีดเอาในมัน
ครับ
ใส่ได้อีกปีรุ่น
ก็เอาของมันขยายไปเรื่อยๆ นี่แหละติ
จ้ะ เฮาก็เก็บเอาพวกหน่วยเสียใหญ่ หน่วยมันดีๆ มันงามๆ มันบ่สิต้นที่บ่เป็นโรคเป็นภัยล่ะจ้ะ เอาไว้
คัดเอา ตอนนี้นี่เฮาจ้างคนมาเก็บ
จ้ะ จ้างคนมาเก็บประมาณ เจ็ดแปดคนนี่แหละจ้ะ
เจ็ดแปดคนจังซี่ จ้ะ ซุมื้อเลยบ่
อาทิตย์ละเทื่อเด้จ้ะ บักพริกน้อย บักพริกตุ้มนี่อาทิตย์ละเทื่อ
บักพริกตุ้มนี่เฮาสิมีการเก็บอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
จ้ะ
อาทิตย์ละเทื่อ
แต่ว่าคันบักพริกแดงนี่อาทิตย์ละสองเทื่อ
โอ้ อาทิตย์ละสองเทื่อ
จ้ะ แต่ว่าราคาลาวสิบ่ดีคือหมู่นี้นะจ้ะ ไอ้นี่ราคาสิสูงกว่าอันนี้ แต่ว่ามันก็ได้เก็บดู อาทิตย์ละสองเทื่อนี่พริกแดง
ครับ อันนี้เพิ่นมีพ่อค้ามารับซื้อเลยบ่ครับ
มีจ้ะ
โอ้
มีพ่อค้าหลายคน ผู้ใดให้ราคาสูงราคาดีก็ส่งผู้นั้นแหละจ้ะ มันมีหลาย มาหลายหน่วยงานอยู่จ้ะ
คือสิมีพ่อค้ามาให้ จ้ะ โลเท่านั้นเท่านี้เท่านี้ ผู้ใดให้แพงก็ขายไป
จ้ะ จังซี่บ่ เพราะว่าเฮาก็ลงทุนหลายเนาะ ผู้ใดให้ราคาดีเฮาก็ไปขายให้ผู้นั้นแหละจ้ะ
ในกล่องนี่ ในตัวนี้นี่จักเดือนนี่ครับ
ตัวนี้ ตัวที่เฮาจะเก็บไว้ได้นี่บ่จ้ะนี่มันแต่เฮาลงตุลา
ครับ ตุลา
ตุลา เฮาจะมาเริ่มเก็บก็ปีใหม่ละจ้ะ ปีใหม่เฮาก็จะเริ่ม มันก็จะเริ่มแดง หน่วยเหงาๆ มัน หน่วยต้นมัน มันก็จะเริ่มแดงปีใหม่
ครับ ระยะห่างในการปลูกนี่หลายปานใดครับนี่
ห่างระยะต้นบ่จ้ะ
แม่นครับ
ศอกหนึ่งจ้ะ ประมาณศอกหนึ่ง
ศอกหนึ่ง
เฮาก็กลนกลนกลน จ้างเขาเจ้ามากลนซอย กลนซอยแล้วบาดนี้ก็ปุ๋ยฮองพื้น
ครับ
ชีวภาพฮองพื้นไปเลย ฮองพื้นแล้วบาดนี้เฮาก็หดน้ำแล้วก็ลงเลย พอแต่ลงแล้วอีกแป๊กประมาณอาทิตย์หนึ่งเฮาจั่งสิหยอด ปุ๋ยเกลือ ปุ๋ยเร่ง
ครับ
ปุ๋ยเร่งนำขุมสู่ขุมล่ะจ้ะ
บ้านเฮานี่มีแปลงบักพริกหลายบ่ครับ
หลายจ้ะ ชุมชนนี่มีสิส่วนมากสิปลูกแต่บักพริกเลย
ส่วนมากปลูกบักพริก
บ้านหนองบัวน้อยนี่จ้ะ
แสดงว่าถ้าเกิดผู้ใดอยากได้บักพริกนี่ก็คือเข้ามาบ้านนี่กับ
จ้ะ
มีบักพริกเลย
หลายกว่าทุกบ้านเลย พ่อค้าก็หลั่งเข้ามาในบ้านหนองบัวน้อยนี่ล่ะจ้ะ
ครับ
หลาย หลายกว่าในไอ้
ร้อยเอ็ด
ตำบลขวาวทุ่งนี่จ้ะ
อ๋อ
ตำบลขวาวทุ่งนี่ หนองบัวน้อยนี่สิเน้นทางพริกหลาย หลายกว่าซุแนว
คือเฮาก็สร้างกระจายรายได้แก่พ่อแม่พี่น้องทางนี้นำ
จ้า ชุมชนเฮาก็บ่อึดงานได้บัดนี้มีรายได้
ครับ
โพนนี่หมด มื้ออื่นไปโพนนั่น โพนนั่นไปเรื่อยๆ อาทิตย์หนึ่งนี่สิหมุนเวียนกัน บ่ได้หยุดจักเทื่อเด้ ผู้มีรายได้นำกันเลยเด้
ครับ
ผู้มาเก็บก็ในชุมชนเฮานี่ก็สิหมุนเวียนกัน มีรายได้ตลอดเลยแม่นบ่ปลูกพริกก็มีรายได้
ครับ คือมื้อนี้มาสวนนี้ มื้อต่อไปไปสวนนี้ มันก็สิครบ 7 มื้อในการเก็บ
ไปทุกสวน หมุนเวียนกันอยู่จั่งซี้ล่ะ
บ้านเฮานี่เขาเจ้าปลูกบักพริกอีหยังแหน่ครับ
ก็ส่วนมากก็บักพริกตุ้มนี่แหละ
พริกตุ้ม
จ้ะ พริกตุ้มนี่มันสิราคาดีกว่าพริกแดงเฮา
แปลกเนาะ ปกติสิเป็นพริกอันจินดาหมู่นี้จะได้ราคาดี
จ้ะ
อันนี้ได้ราคาดีกว่า
อันนี้กว่า อันนี้ราคาดีกว่า อันนี้นี่มันสิเก็บสองเทื่อก็ซ่าง แต่ว่าก็สู้อันนี้บ่ได้ อาทิตย์ละสองเทื่อเด้พริกแดง อาทิตย์หนึ่งเฮาเก็บสองที สองรอบ
ครับ มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ที่พามาเบิ่งสวนบักพริกครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ